โอเคครับอยู่กับผมมุฟไฟครับ วันนี้สอนโหลดเกมนี้ครับ PREDATROS ครับ มันยิงครับ
ผมไม่รู้จะขอบคุณจ่ายังไง
ตอนแรกครับผมจะทิ้งลิงก์ให้ครับ
ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวหรอกครับ
ครับทิ้งลิงก์นี้ไว้ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเป็นใคร
แล้วลงมานะครับ
แต่ถ้าเขาคิดจะล่องโขงหมวดแล้วก็ป่านนี้หมวดไปทัวร์นรกเรียบร้อยแล้ว หมวดต้องระวังตัวให้ดีนะครับ
นี่ครับ
คนที่คิดจะเป็นศัตรูกับยันยมราชก็จะโดนแบบ
กดที่ดาวน์โหลดนะครับ โหลดแค่นี้ครับ
คุณก็โดนแบบ
นี่ครับ
คนถูกใส่ความใช่ไหมครับ
Android 2.2
พวกนั้นมันสร้างหลักฐานเท็จ
แอนอะไรไม่รู้นี่
แล้วก็หลอกให้จ่าเป็นเหยื่อใช่ไหม
อันนี้ไม่ต้องโหลดนะครับ อันนี้ไม่ต้องโหลด
ผมจะให้การในชั้นศาล
โหลดอันนี้เสร็จแล้วมาโหลด
ว่าเรื่องมันเป็นถึงไหน
ตัวนี้ต่อครับ เกมอะไรไม่รู้
ผมไปส่งให้
แล้วก็เข้ามาที่ ES File Explorer ครับ หาโหลดได้ตาม Play Store ครับ
ใครวะ
มาที่ดาวน์โหลดครับ
ใครเป็นคนชิงตัวไอ้หมวดอินไป
นี่ครับจะได้ดาวน์โหลดมาเสร็จครับจะได้ไฟล์ตัวนี้มา
แกเห็นหน้าวิกเหรอ ไม่เห็น
กับไฟล์ตัวนี้มาครับ
ไปมาไม่มีร่องรอยแบบนั้น
นี่ครับ
แต่ใครล่ะ
โอเค นี่ครับ
จ่าคุย และไอ้หมวดอินมันรอดไปได้ยังไง
นี่ ตัวนี้ครับยังไม่มีนะครับแฟ้มตัวนี้คือยังไม่มีครับเราต้องไปแตกไฟล์ก่อนนะครับ
ว่าตอนนั้นมันนัวเนียมากนะครับแล้วมืดมากด้วย ผมก็เป็นห่วงไอ้ยงที่มันถูกยิงก็เลยรีบกันมาก่อน
โอเคผมขอลบก่อน ก็ได้ครับ
ทำเหมือนไม่ใช่มืออาชีพเลยนะแก แทนที่จะยิงไอ้หมวดอินทิ้งซะแต่ปล่อยให้มันหนีไปได้
ทำนี้ครับ แมป นี่ครับ ที่เราได้มาครับ
มันก็ฟังดูแปลกๆเหมือนกัน
P อะไรไม่รู้
ทำไมจ่าไม่ยิงจ่าคุยตอนที่ออกจากคุก
กดที่เพิ่มเติมครับ แตกไฟล์ไปที่ครับ เส้นทางปัจจุบันครับ
ถ้าใช่จ่าคุยจริง
ตกลงครับ
มันไปซ่อนไว้ที่ไหน
แล้วเราจะได้แฟ้มตัวนี้มาครับ
หาตัวแผนแผลให้พบ
กดคัดลอกครับ
ฉันมีแผนใหม่ ที่จะจัดการกับ
กดเข้าที่ Android ครับ OBB ครับ
เป็นไงวะไอ้หง
แล้วก็วางครับ
กาแฟของเองโอ้โห
ผมวางแล้วครับ
มือระวิงเชียนี่ไอ้หง
เขียนทับครับคือของผมมันวางแล้ว ครับ
หรือไม่ก็นำร้านกาแฟของเอง
โอเคแค่นี้ครับ แล้วเราก็ไปติดตั้งครับ
ไปนั่งสนิทรองเท้า
ผมติดตั้งแล้วครับ แค่นี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ก็เป็นร้านไม้